มาหยังวันนี้มาหยัง
มาหาปลาครับ กำลังรื้อหญ้าอยู่
เออ
รื้อหญ้าครับ รื้อหญ้า
รื้อหญ้าหรือว่า
กำลังดูดปลาอยู่พี่น้อง กำลังสูบปลาอยู่สาต๋อมแต๋มนะพี่น้อง สูบออก
หาอาหารกินแลง หาอาหารกินแลง
ครับ บุญหมอแคนสุพรรณนะครับ
ปลาช่อนหัวโปครับ ปลาช่อนหัวโป ผมมีแง่กินครับ เดี๋ยวจะว่า บักครับ บัก บัก
นี่ครับ พากันมาหาปลาอยู่พี่น้อง นี่สาใกล้แล้วพี่น้อง น้ำพี่ครับ นี่น้ำ น้ำ น้ำ
ปลาหัวโปไม่เงี้ย
ปลาหัวโปครับ
นี่ครับ
เบิ่งเอา นี่ตัวหนึ่ง
นี่ครับ นี่ นี่ นั่งเหมือนเป็นอาปิง สวัสดีครับ เออ คุณครับ สูบ นี่ครับ ไดบัวครับ ดูดขึ้นไปสาพุ่นครับพี่น้อง สาเงี้ยไปเก็บน้ำ น้ำไปเก็บไปสาเงี้ยครับ สูบใส่พี่เลยครับ สูบใส่สวนอินทผลัมเลยพี่น้อง ไม่น้ำท่วมหมดแล้ว อินทผลัมผมอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ สูบน้ำอยู่นั่น สูบใส่สวนเลยครับพี่น้อง นี่ นี่ ติดตามนะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิเก็บปลาให้เบิ่งครับ สูบปลาจากบ่อนี่พี่น้อง สูบปลาจากบ่อนี่ บ่ได้เอาน้ำถิ่มนะพี่น้อง นี่ครับ น้ำใส่สวนอินทผลัมต่อเลยพี่น้องครับ ขุดเป็นคูเป็นคูให้น้ำไหลไปในสวนอินทผลัมครับ เพื่อที่บ่เสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์นะพี่น้องนะ สูบปลาออก สูบน้ำออกจากสระ ปล่อยน้ำเข้าในสวนอินทผลัม เพื่อที่ให้บ่ต้องเปิดปั๊ม เปิดปั๊มน้ำนะครับ ให้น้ำมันหยดใส่อินทผลัมนะครับ อันนี้เขาก็เอาจากสูบสาแหละพี่น้อง สูบสาออกปุ๊บใส่ปลาสวนอินทผลัมเลยพี่น้อง นี่ครับ สวนอินทผลัมงามๆ พี่น้อง เออ ประมาณ 100 กว่าต้นเลยพี่น้อง งามครับ สองเฒ่ากำลังคูอยู่พี่น้อง คูน้ำให้มันไหลไปตามร่อง ตามร่องน้ำครับ เนี่ยครับ ฮะ ไอ้พ่อ ปลาหยัง เอาเบิ่งเนี่ยพ่อ เอาเบิ่งเนี่ย ปลาหยัง มาดูปลานิลดิ เอาเบิ่ง โอ้โห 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 ฮะ เอาเบิ่งดูพ่อ
เอากระเบื้องปลาไหนเนี่ย ตาย
เอาเบิ่งนี่ นี่ เอาปลาในถังเอาเบิ่ง ไม่ปลาพี่น้อง เพื่อครับ หลายเลยครับ หลายเลยพี่น้อง นี่ครับ นายพัน สามคน คนผู้บ่าวครับ มีผู้บ่าวเหลือหน่อย
ไทยผู้บ่าว
เนี่ยเออนี่อันนี้โปรดิวเซอร์ครับ
หมด
โฟร์แมนครับสั่งงานอย่างเดียว เนี่ย <laughs> หัวเราะ
เอาดูดูรอบบ้าน
นี่ครับเนี่ย กำลังหาเนี่ย โอ้ได้หลายเลยพี่น้อง
ผู้ว่าเห็นไหมบอกว่าการสิรับบัตรนี่
นี่ครับ
เอาเปรียบทุเรียนเหรอ
นี่พี่น้องโอ้ปลา เต็มกูเลยครับ นี่ครับ หลังจากวันสูบพี่น้องสูบปลา บ่สูบออกบ่ได้พี่น้องสูบพ่อได้กินเนี่ยนี่พี่น้อง ผู้เฒ่าเหลือหน่อย นี่ นี่ครับปิงเออ ยิบดีกับฝากไว้สมีนะพี่น้องเด้อ แล้วกับพากันสูบปลาก็ได้สมีแหละ นี่ครับ นี่ปลา
บ่มีตัวใหญ่
ยิบดีฝากไว้สมีนะพี่น้อง นี่ครับดูบรรยากาศโดยรอบ สูบปลาโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องทั้งหนาวทั้งเย็น เนี่ยครับน้ำก็ อาบแน่บ่อาบแน่เนาะ17 องศาครับ บรบือวาปีปทุมบรบือ ใจดีนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ